สิมาราดยำทีหลังนะคะพี่น้อง พร้อมยำแล้วพี่น้องเบิ่งกะละมังโลดเด้อจ้ะ ยำรวมมิตรไก่ยอ ตีนไก่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อจ้ะวิธีการทำกันง่ายๆนะคะ เทคนิคของคุณกันค่ะสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องแต่คุณกันมักแบบนี้นะคะถนัดแบบเทของลงเสน่ห์นะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ไอเห็ดนะคะ ล้วนแล้วค่ะเทคนิคของคุณกันค่ะสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องแต่คุณกันมักแบบนี้นะคะถนัดแบบ ยำรวมมิตรไก่ยอ ตีนไก่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อจ้ะวิธีการทำกันง่ายๆนะคะ คุณกันมักกินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ เทคนิคของคุณกันค่ะสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องแต่คุณกันมักแบบนี้นะคะถนัดแบบสิมาราดยำทีหลังนะคะพี่น้อง พร้อมยำแล้วพี่น้องเบิ่งกะละมังโลดเด้อจ้ะพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้อง บักนาวขาดบ่ได้นะคะ บักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะเอาสิมาราดยำทีหลังนะคะพี่น้อง พร้อมยำแล้วพี่น้องเบิ่งกะละมังโลดเด้อจ้ะแบบนี้เนาะค่ะ ตำบักพริกเองเด้อพี่น้อง พริกกระเทียมค่ะ เอาเห็ดหูหนูขาวลงมาลวกต่อน้ำเด้อค่ะหอนๆจ้าคนเลยจ้ะคุณกันจะปรุงเครื่องก่อนนะคะน้ำตาลผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ขาดบ่ได้บักนาวค่ะปรุงเครื่องข้างนอกก่อน อลังการงานสามมากเลยค่ะ มากินยำคุณกันเด้อค่ะฝีมือคุณกันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง จ้าคนเลยจ้ะคุณกันจะปรุงเครื่องก่อนนะคะน้ำตาลผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ขาดบ่ได้บักนาวค่ะปรุงเครื่องข้างนอกก่อนค่ะพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้อง บักนาวขาดบ่ได้นะคะ บักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะ เทของลงเสน่ห์นะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ไอเห็ดนะคะ ล้วนแล้วค่ะ คุณกันมักกินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ อลังการงานสามมากเลยค่ะ มากินยำคุณกันเด้อค่ะฝีมือคุณกันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เทของลงเสน่ห์นะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ไอเห็ดนะคะ ล้วนแล้วค่ะ ยำรวมมิตรไก่ยอ ตีนไก่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อจ้ะวิธีการทำกันง่ายๆนะคะ คุณกันมักกินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ เอาไปน้ำค่ะพี่น้อง เอาไก่ยอลงมาลวกต่อน้ำ ตีนไก่เลยค่ะความนัวของตีนไก่ก็จะนัวไปน้ำกันพี่น้อง คุณกันมากินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ พี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้องบักนาวขาดบ่ได้นะคะบักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะ ยำลาดเลยพี่น้องโอ้ยเด็ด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  ผักใส่เลยค่ะพี่น้องคนได้เลยจ้ะ คน อลังการงานสามมากเลยค่ะมากินยำคุณกันเด้อค่ะฝีมือคุณกันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง คุณกันมากินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ หอมใหญ่นะคะหอมอันนี้ก็เอิญหอมแขกค่ะพี่น้อง บักพริกกระตำเรียบร้อยพร้อมค่ะพี่น้อง สูตรคุณกันเด้อแบบนี้เนาะค่ะ ตำบักพริกเองเด้อพี่น้อง พริกกระเทียมค่ะ เอาเห็ดหูหนูขาวลงมาลวกต่อน้ำเด้อค่ะร้อนๆค่ะพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้องบักนาวขาดบ่ได้นะคะบักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะ หอมใหญ่นะคะหอมอันนี้ก็เอิญหอมแขกค่ะพี่น้อง บักพริกกระตำเรียบร้อยพร้อมค่ะพี่น้อง สูตรคุณกันเด้อเขาสิมาลาดย่ำทีหลังนะคะพี่น้อง พร้อมยำแล้วพี่น้องเบิ่งกะละมังโลดเด้อจ้ะแบบนี้เนาะค่ะ ตำบักพริกเองเด้อพี่น้อง พริกกระเทียมค่ะ เอาเห็ดหูหนูขาวลงมาลวกต่อน้ำเด้อค่ะร้อนๆจ้าคนเลยจ้ะคุณกันจะปรุงเครื่องก่อนนะคะน้ำตาลผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ขาดบ่ได้บักนาวค่ะปรุงเครื่องข้างนอกก่อน ยำรวมมิตรไก่ยอ ตีนไก่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเด้อจ้ะวิธีการทำกันง่ายๆนะคะเทของลงเสน่ห์นะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ไอเห็ดนะคะ ม้วนแล้วค่ะพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้องบักนาวขาดบ่ได้นะคะบักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้องบักนาวขาดบ่ได้นะคะบักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะ อลังการงานสามมากเลยค่ะมากินยำคุณกันเด้อค่ะฝีมือคุณกันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เทของลงเสน่ห์นะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ไอเห็ดนะคะ ม้วนแล้วค่ะเทคนิคของคุณกันค่ะสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง แต่คุณกันมักแบบนี้นะคะถนัดแบบพี่น้องโอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่งซ้ำโลดเฮ็ดใหญ่คักมื้อนี้ โชคดีค่ะมันหมานเลยเด้อจ้ะ แบบนี้เนาะค่ะ ตำบักพริกเองเด้อพี่น้อง พริกกระเทียมค่ะ เอาเห็ดหูหนูขาวลงมาลวกต่อน้ำเด้อค่ะฮ้อนๆพี่น้องโอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่งซ้ำโลดเฮ็ดใหญ่คักมื้อนี้ โชคดีค่ะมันหมานเลยเด้อจ้ะ คุณกันมากินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ น้ำลาดเลยพี่น้องโอ้ยเด็ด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  ผักใส่เลยค่ะพี่น้องคนได้เลยจ้ะ คน ยำรวมมิตรไก่ยอ ตีนไก่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อจ้ะวิธีการทำกันง่ายๆนะคะสิมาลาดย่ำทีหลังนะคะพี่น้อง พร้อมยำแล้วพี่น้องเบิ่งกะละมังโลดเด้อจ้ะจ้าคนเลยจ้ะคุณกันจะปรุงเครื่องก่อนนะคะน้ำตาลผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ขาดบ่ได้บักนาวค่ะปรุงเครื่องข้างนอกก่อนแบบนี้เนาะค่ะ ตำบักพริกเองเด้อพี่น้อง พริกกระเทียมค่ะ เอาเห็ดหูหนูขาวลงมาลวกต่อน้ำเด้อค่ะฮ้อนๆค่ะ หอมใหญ่นะคะหอมอันนี้ก็เอิ้นว่าหอมแขกค่ะพี่น้อง บักพริกกระตำเรียบร้อยพร้อมค่ะพี่น้อง สูตรคุณกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เด้อพี่น้องบักนาวขาดบ่ได้นะคะบักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะเทศของลงเสน่ห์นะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ไอเห็ดนะคะ ม้วนแล้วค่ะ หอมใหญ่นะคะหอมอันนี้ก็เอิ้นว่าหอมแขกค่ะพี่น้อง บักพริกกระตำเรียบร้อยพร้อมค่ะพี่น้อง สูตรคุณกันเด้อคุณกันมากินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ ยำรวมมิตรไก่ยอ ตีนไก่ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อจ้ะวิธีการทำกันง่ายๆนะคะ น้ำลาดเลยพี่น้องโอ้ยเด็ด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  ผักใส่เลยค่ะพี่น้องคนได้เลยจ้ะ คน น้ำลาดเลยพี่น้องโอ้ยเด็ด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  ผักใส่เลยค่ะพี่น้องคนได้เลยจ้ะ คน น้ำลาดเลยพี่น้องโอ้ยเด็ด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  ผักใส่เลยค่ะพี่น้องคนได้เลยจ้ะ คนพี่น้อง เอาวุ้นเส้นมาลวกต่อเลยพี่น้อง เครื่องยำกระเตรียมไว้เลยเด้อพี่น้อง บักนาวขาดบ่ได้นะคะ บักกะเทศผิวสวยขึ้นฉ่ายนะคะ ลวกตีนไก่เด้อพี่น้องกับกลับไปกลับมาจังซี่ค่ะ ลวกบดไอ้เขาให้สลบไปนะคะ ค่ะ เสือโลกไปน้ำ เกลือกระดับค่ะ หอมใหญ่นะคะ หอมอันนี้ก็เอิ้นว่าหอมแขกค่ะพี่น้อง บักพริกกระตำเรียบร้อยพร้อมค่ะพี่น้อง สูตรคุณกันเด้อลวกตีนไก่เด้อพี่น้องกับกลับไปกลับมาจังซี่ค่ะ ลวกบดไอ้เขาให้สลบไปนะคะ ค่ะ เสือโลกไปน้ำ เกลือกระดับค่ะ คุณกันมากินยำค่ะ มื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ คุณกันมากินยำค่ะมื้อนี้โชคดีมันหมานค่ะก็เลยมาเลี้ยงยำน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้องเดี๋ยวสิลวกตีนไก่จ้ะ จ้าคนเลยจ้ะคุณกันจะปรุงเครื่องก่อนนะคะน้ำตาลผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ขาดบ่ได้บักนาวค่ะปรุงเครื่องข้างนอกก่อนค่ะ หอมใหญ่นะคะ